รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบหูหิ้วนะครับ เป็นระบบดิจิตอลนะครับ มีนาฬิกาอะไรตัวตั้งปลุกได้นะครับ เป็นนาฬิกาปลุกได้นะฮะ แล้วก็มีวิทยุนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น volume ฝั่งนี้จะเป็นโทนปรับเสียงได้นะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านได้นะฮะนะครับ ใช้ถ่านได้ อันนี้ลองให้แล้วนะครับ ใช้ถ่านประมาณสี่ก้อนนะครับ ใช้งานได้ปกตินะ ถ่าน สอง เอ บ้านเรานะครับ ใช้ถ่านได้ ใช้ไฟบ้านบ้านเราได้นะ มีสายไฟแถมให้นะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย หูฟังเสียบออกปกตินะ หูฟังอยู่ด้านนี้นะฮะ นะฮะ เป็น Sony นะครับ โมเดล ICF-M เจ็ดร้อยห้าสิบ วี นะครับ Made in Malaysia ตัวนี้นะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอ เครื่องสภาพสวยเลยนะครับ พกพาสะดวกนะฮะ วิทยุได้ถึงคลื่น เก้าสิบ นะ เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วก็โหมด ที วี สิบสอง Channel นะ ทีวีก็แล้วแต่พื้นที่ที่จะรับได้นะครับ สามารถเป็น Key Protect ก็คือล็อกคลื่นอะไรได้หมด เมมคลื่นได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดู
ทุกคืนวัน
นะฮะ
ที่อ้ายส่งมาน้องสิเก็บ
นี่สามารถเมมคลื่นได้หมดเลยนะฮะ เอฟ เอ็ม นะครับ ขออนุญาต นอนรีวิวอย่างนี้เลย ส่วนระบบนาฬิกาก็คือต้องปิด power ก่อนนะนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวฟังก์ชันนะ โหมด stand band แล้วก็ standby แล้วโหมด ที วี นะครับ นะทีวีก็บางแล้วแต่พื้นที่นะ ว่าตรงไหนจะมีคลื่นนะครับ มี สิบสอง channel นะครับเนี่ย สิบสอง channel นะฮะ นะครับ โหมดทีวีตัวนี้ แถวแถวบ้านผมนี่จะตัวที่สองเนี่ยสอง channel นี่จะขึ้นประมาณคลื่น เก้าสิบสี่ เมกะเฮิรตซ์นะฮะ นะฮะ ระบบ เอ เอ็ม อ่า ระบบ ที วี นะ ที วี channel นะฮะ แล้วแต่พื้นที่นะ สิบสอง channel บางที่ก็จะเจอคลื่น สี่ channel ห้า channel บ้างนะครับ แล้วแต่พื้นที่ ก็ระบบ Key Text นะครับ แล้วก็เมมคลื่นได้นะนะฮะ นี่ก็มา เอ เอ็ม นะ เอ เอ็ม ก็รับได้ปกติหมดนะครับ นะฮะ ก็มาโหมด เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม นี้เมมได้นะ กดค้าง ก็จะเมม คีย์ล็อกเงี้ยฮะ กดค้างไว้จะ detect นะ กด key protect อย่างเงี้ยฮะ จะค้างนะครับ ไม่รู้เมมยังไงนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ reset นะครับ นะฮะประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมใช้ไม่เป็นแล้วก็กด พอกด power ปิดปุ๊บนะนาฬิกานะฮะจะตั้งปลุกตั้งอะไรก็มาตั้งตรงนี้เอานะครับ นี่ฮะพวกฟังก์ชันนาฬิกานะครับ นะฮะตั้งนาฬิกาไม่รู้ใช้ยังไงอันนี้เหมือนกัน นะฮะ ลูกค้าลองไปศึกษาดูนะครับ ตามนี้ฮะเครื่องสภาพสวยนะครับ โอเคนะครับขอจบการรีวิวครับขอบคุณครับผม